น้อมเกล้ากราบบังคมด้วยอาลัย ดวงใจราบปวดร้าวเศร้า
สวัสดีครับ ผม
โศก
ทิติชัยปัญญานาคครับ นายกสมาคม นักร้องนักดนตรีและกีฬาคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศักราชใหม่ ปีพุทธศักราช 2569 ก็ ปีที่ผ่านมา บ้านเฮา มีแต่การสูญเสีย นะครับ ซึ่งเป็นปีที่ น้อมสำนึกใน พระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งทางสมาคมนักร้องดนตรี และกีฬาคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่เฮาก็ได้ทำเพลง ถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน นะครับ ก็ฝากถึงทุกท่านว่า ปีที่ผ่านมา อย่างที่มันเลวร้ายเนาะก็ขอให้มันผ่านไป บ่ว่าจะเป็นในเรื่องของภัยพิบัติต่างๆ ซึ่งปีที่ผ่านมาภาคเหนือเราก็รู้สึกว่าโชคดี โดยเฉพาะเชียงใหม่ หลายๆจังหวัดอาจจะ โดนพ่องนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ปีใหม่ ซึ่งปีนี้เป็นปีม้าเหล็ก ก็ขอให้ทุกท่านมีพลังกายพลังใจ เปรียบดังม้าซึ่งมีกำลัง นะครับ อยากให้ทุกท่าน มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรง ซึ่งปีที่ผ่านมาผมก็ได้ประสบเกี่ยวกับในเรื่องของโรคภัย ก็อยากให้ทุกท่าน ดูแลเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพร่างกายของตัวเองนะครับ เรามีเงินมีทองเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย ถ้าสุขภาพเรา บ่ดี ก็บ่มีความหมาย ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ คิดมุ่งหวังสิ่งใด สมดัง ปรารถนาทุกประการครับ โชคดีปีพุทธศักราช 2569 และตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมล มุทิเดชนะคะ อุปนายก ฝ่ายสวัสดิการค่ะ ในปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่ เต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ โอกาสดีๆ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ มีเงินมีทองใช้ ขอให้ทุกวันในปีใหม่นี้มีแต่รอยยิ้มในทุกๆวันนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับ ในวาระดิถีปีใหม่ ก็ผมนายจิรเดช พันวงศ์ครับ ในนามของสมาคมนักร้อง นักดนตรี และกีฬาคนตาบอด จังหวัดเชียงใหม่ ก็ขออวยพรให้พี่น้องสมาชิกสมาคมเราจงพบแต่ความสุข ความเจริญ คิดปรารถนามุ่งหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการ สิ่งเก่าๆ สิ่งที่มันเลวร้ายในชีวิตของท่าน คิดว่ามันไม่ดีแล้ว ก็ขอโยนทิ้งไปกับปีเก่า และเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสุขสวัสดี ขอให้ทุกท่านโชคดีปี 2569 ตลอดทั้งปีครับ
สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกสมาคมทุกท่านทุกคน ก็ได้มาถึงแหมแล้วนะครับ ปี๋ใหม่ปี๋นี้ก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขตลอดไปจากปี๋ใหม่ปี๋นี้ สิ่งเก่าๆ ก็หื้อมันผ่านไป สิ่งใหม่ๆ ก็เข้ามา มีแต่สิ่งดีๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีปี๋ใหม่ครับ ทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ปี 2569 หรือว่าปี 2026 ค่ะ ในปีม้าปีนี้นะคะ ขอให้เป็นปีทองของทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยสุขภาพ ขอให้ทุกคนคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง กิจการร่ำรวยกันทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วเรามีอะไรดีๆ เราก็จะนำมาฝากกันในปีใหม่ปีนี้ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่กับทุกๆ ท่านนะครับ ผมนายณัฐพล อินแก้ว เป็นฝ่ายทำงานคณะกรรมการของทางสมาคม เป็นเหรัญญิกครับ ก็สำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นปีม้า เป็นปีที่หลายท่านคิดว่าจะต้องมีพลังเหมือนม้า การที่ท่านมีพลังเหมือนม้าได้ ก็ขอให้สุขภาพของท่านมีความแข็งแรงนะครับ สุขภาพดี มีความแข็งแรง โชคดี มีเงินใช้มากๆ หลายๆ นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีปี๋ใหม่ปี๋ 2569 ครับ สมาชิกสมาคมนักร้องนักดนตรีคนตาบอดจังหวัดเจียงใหม่นะครับ ก็ปี๋นี้นะครับ ถือว่าเป๋นปี๋ทองของหลายๆ ท่านเนาะ ก็อะหยังตี้บ่ดีนะครับ ก็ขอหื้อผ่านพ้นไปในปี๋ 2568 ตี้ผ่านไปแล้วนะครับ วันนี้วันใหม่ ปี๋ใหม่นะครับ ฤกษ์ดี ฤกษ์งามยามดี ขอหื้อสมาชิกของสมาคมนักร้องนักดนตรีและกีฬาคนตาบอด ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่เนาะ มีความสุขนะครับ ประสบแต่สิ่งดีงามนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกท่านนะครับ สวัสดีปี๋ใหม่ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ท่านคณะกรรมการบริหารสมาคมทุกๆ ท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่กับสมาชิกสมาคมทุกๆ ท่านด้วยนะคะ ดิฉัน พัชรีพร วงศ์เรืองรัตน์ ตำแหน่งผู้ช่วยทะเบียนค่ะ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ตลอดปีและตลอดไปค่ะ
เนื่องด้วยวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี 2569 หรือ 2026 ขอให้เพื่อนสมาชิกสมาคมนักร้องนักดนตรีทุกท่านจงมีความสุขโชคดีตลอดปี คิดมุ่งหวังสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนานะครับผม Happy New Year ครับ
ค่ะ ดิฉันนะคะ ธิติรัตน์นะคะ ในนามของคณะกรรมการผู้บริหารนะคะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ค่ะ ขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วยดลบันดาลนะคะ ปกปักรักษาทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกสมาคม หรือว่าคณะกรรมการบริหาร เพื่อนๆ สมาชิกทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองค่ะ ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน หรือว่าความรักนะคะ ทุกๆ เรื่องผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ปราศจากปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆ สมาชิกที่รักทุกท่านนะครับ ก็ปีมะเมียปีนี้นะครับ เป็นปีแห่งโชค เป็นปีแห่งทรัพย์สำหรับทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้จงช่วยปกป้องรักษาทุกๆ ท่านนะครับ ให้อยู่ดีมีสุขตลอดปีตลอดไป อย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะครับ การงานที่ท่านทำอยู่ก็ขอให้เจริญยิ่งๆ ขึ้นไปเนาะ เพราะว่าทุกๆ คนมีสิทธิ์ก้าวหน้าเหมือนกันทั้งหมดนะครับผม บุญกุศลที่ท่านนำมาก็ขอให้เกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับ ให้ท่านมีชีวิตที่ดีขึ้น สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับผม คิดอะไรไว้ก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการ อย่าให้มีอุปสรรคใดๆ มาเบียดเบียนครับผม ก็ขออวยพรจากใจนะครับ
สถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ ใต้ร่มเงาบารมีที่ร่มเย็น แม้ยากเข็ญพระเมตตามาประทำ แม้จากไป น้ำพระทัยยังคงอยู่ พระสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์